สวัสดีครับช่างบิ๊กครับ วันนี้มาดูตัวจอนะครับ รุ่น เอช พี วี สองศูนย์ เอช ดี บวก monitor นะครับ ตัวนี้ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ไฟไม่มีเข้านะครับผม จากการตรวจสอบนะครับก็จะเป็นที่ตรวจเช็คครับก็คือ มี ไดโอดช็อตนะครับหนึ่งตัวนะครับอันนี้อยู่ด้านล่างเปลี่ยนแล้ว แล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็น ซ๊อกกี้ ไดโอดนะครับ ซึ่งอะไหล่ของเดิม มันจะตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่เบอร์มันตรงก็ลองใส่ดูนะครับ ผมได้ลองวัดไฟก็ออกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลอง test ว่ามันเปิดติดเดี๋ยว มาลองลุ้นด้วยกันครับผม ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม โอเค ก็ สรุปตัวนี้นะครับ ก็มีไดโอดช็อตนะครับ แล้วก็ตัว ซ๊อกกี้ ไดโอดช็อตนะครับผม ตาม ช่วงแรกเลยครับผม ท่านใดที่มีปัญหางานซ่อมสามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ